1 2 3 1 1 1 2 3 1 1 1 2 3.
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay, party people in the house.
สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับใน Beercyclopedia นะครับช่วงเบียร์รีวิวนะครับหลังจากที่เราชิมเบียร์กันนะครับผ่านไปตอนนี้ก็สักระยะหนึ่งแล้วนะครับผม ตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับตัวนี้ตัวที่ 30 แล้ว นะครับซึ่งเราก็เดินทางผ่านการชิมเบียร์มา มากมายนะครับทั้งหลายหลายหลายแบบหลายๆสไตล์นะครับซึ่ง เบียร์ที่เราจะมารีวิวกันวันนี้นะครับเป็นตัวนี้ครับ นี่ครับ อ่านออกเสียงนะครับว่า Kaiserdom นะครับผม เป็นเบียร์ Pilsner นะครับจากประเทศ Germany นะครับผมตัวนี้เป็น Pilsner นะครับซึ่ง เรามาพูดถึงเรื่องเบียร์ตัวนี้นิดนึงนะเบียร์ตัวนี้มาจาก เมืองนะครับชื่อแบมเบิร์กนะครับในประเทศเยอรมันนะครับต้องบอกว่าเบียร์ตัวนี้เนี่ยผมซื้อได้จากในเมืองไทยนะครับในเมืองไทยมีให้เราทานกันแล้วนะครับ เมืองแบมเบิร์กเนี่ยจะอยู่มาทางกลางแต่ว่าค่อนมาใต้ๆหน่อยนะครับหรือว่าถ้าใครดูฟุตบอลเนี่ยนะครับมันจะอยู่ใกล้ๆแถวเมือง เนิร์นเบิร์กนะครับหรือว่าถ้าเป็นคนไทยก็รู้จักในนามว่าเนิร์นแบกนะครับอยู่แถวๆนั้นนะครับเมืองแบมเบิร์กเนี่ยก็ เป็นเมืองเล็กๆนะครับเป็นเมืองเล็กๆนะครับอยู่ในประเทศเยอรมันนะครับเขาก็มีเบียร์ตัวนี้นะครับไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม ในประเทศเยอรมันเนี่ยเมืองเล็กเมืองน้อยเขามีเบียร์กินเองหมดนะครับอยู่ที่ว่าอันไหนจะโปรโมทหรืออันไหนจะเก็บไว้กินเองนะครับผมซึ่ง ตัวนี้ครับจริงๆถ้าเราเข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาเนี่ยนะครับ Kaiserdom เนี่ยเขาจะมีเบียร์ หลายประเภท นะครับและที่สำคัญไปกว่านั้นคือมีหลายยี่ห้อ นะครับเหมือนบ้านเรามีสิงห์มีลีโออย่างเงี้ยนะครับของเขาจะมี Kaiserdom นะครับแล้วจะมีอีก 2-3 ยี่ห้อผมไม่ได้จำว่าอะไรเพราะเดี๋ยวเราจะคุยอันนี้กันนะครับซึ่ง Kaiserdom ตัวนี้ครับเป็น Pilsner นะครับมาที่แอลกอฮอล์นี่ครับ 4.3% นะครับก็เป็นสไตล์ Pilsner นะครับเบาๆบางๆนะครับซึ่งดื่มง่ายผมเชื่อว่าตัวนี้ดื่มง่ายนะครับยังไม่เคยกินเหมือนกันนะครับแล้วก็ขนาดก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ1 pint นะครับเป็นสไตล์ของเบียร์กระป๋องเบียร์เมืองนอกนะครับมายาวมาเชียวนะครับผม ดีไซน์ของกระป๋องนะดูเป็นสีขาวครับขาวตัดกับสีเงินนะครับดูสะอาดสะอ้านดีนะครับผมชอบนะดูสะอาดสะอ้านแล้วก็มีโลโก้อันเนี้ยนะครับเป็นเหมือน โลโก้องค์ชายหรืออะไรสักอย่างผมไม่แน่ใจนะครับจริงๆแล้วคำว่าไกเซอร์เนี่ยนะครับคำว่าไกเซอร์ของ ภาษาเยอรมันนะครับแปลว่า องค์ชายนะครับคำว่าไกเซอร์แปลว่าองค์ชายนะครับหรือว่าแปลว่าเหมือนเขาเรียกอะไรอ่ะ คนที่มีตำแหน่งที่จะได้เป็นพระราชาคนต่อไปนะครับเขาก็จะเรียกว่าไกเซอร์หรือว่าเจ้าแห่งหัวเมืองอะไรประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับชิมกันดีกว่า นะครับอ่ะแก้ววันนี้ครับแน่นอนกิน Pilsner ก็ต้องใช้แก้ว Pilsner นะครับอันนี้ครับแก้ว Pilsner ยาวนะครับผมเดี๋ยวเปิดชิมกันเลยครับ ต้องบอกว่า เราชิม Pilsner มาก็เยอะนะครับ character หนึ่งของ Pilsner เลยที่เราคาดหวังนะครับก็คือ นะครับความดื่มง่ายนะครับฟองมาเยอะฟองมาเยอะนะครับเทก่อนเดี๋ยวหก นะครับความหอมนะครับความดื่มง่ายนะครับแล้วก็ เรื่องของเขาเรียกว่าความซ่านะครับ Pilsner ต้องมีความซ่านะครับเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะครับผม โอเคนะครับ นี่นะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของสีก่อน นะครับถ้าจากตรงที่ผมเห็นเนี่ยนะครับต้องบอกว่าสีไม่ใสนะครับมันเกือบเกือบใส นะครับแต่ว่ายังแอบขุ่นนิดนึงไม่ใสกิ้งเหมือนเบียร์บ้านเรานะครับแต่ว่าถือว่าใสค่อนข้างมากนะครับแล้วก็ carbonation เยอะ มากนะครับดูสังเกตได้จากฟองนะครับ สีไม่ใสนะครับออกขุ่นแต่เป็นขุ่นจางๆนะครับก็ ผมพยายามหาผมเข้าใจแล้วนะครับตอนแรกผมพยายามหาเขาเรียกว่า โลโก้ของเยอรมัน Purity Law อยู่แต่เชื่อว่าตัวนี้ไม่น่าจะตรงตาม Purity Law นะครับผมโอเคมาที่เรื่องของฟองครับฟองอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับ ดูดีครับหนานุ่มดูนุ่มนะครับแล้วก็ขนาดของฟองก็อยู่ในระดับที่ เล็กกับกลางนะครับฟองใหญ่ไม่ค่อยมีให้เราเห็นนะครับ ผมจะค่อยๆเติมลงไป ต้องบอกว่าในบ้านเรานะครับตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นโชคดีจริงๆนะครับที่มีเบียร์แปลกๆเข้ามาเยอะนะครับวันนี้ผมไปเดินวิลล่านะครับ เรา มีชิงเต่าขวดเล็กเข้ามาแล้วนะครับตื่นเต้นมากซื้อมาแล้วนะครับมีชิงเต่าขวดเล็กเข้ามานะครับใครไม่กล้ากินขวดใหญ่ก็ลองกินขวดเล็กดูนะครับผม โอเค นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดมกลิ่นกันนะครับเรื่องของกลิ่น กลิ่นแรกที่ได้กลิ่นเลยเนี่ยได้กลิ่น wheat ครับ เป็น wheat มาอ่อนๆแต่มาอ่อนๆนะครับไม่ได้หนักแน่นนะครับแล้วก็ตามสไตล์เยอรมันนะครับ hops จะไม่ค่อยมีนะครับถ้าไม่ใช่เป็นพวก Double Bock นะครับ มีหอมหวานนะครับคล้ายๆ Weizen นะครับแต่ว่าไม่กล้วยนะครับตัวนี้ไม่ได้กล้วยมากเท่าไหร่นะครับแล้วก็ มี Yeast มานะครับมี Malt มี Yeast นะครับไม่ค่อยมี hop เท่าไหร่ Hop จะมีมา ท้ายๆนะครับแต่ว่าไม่ได้เป็น hop หนักแน่นนะครับเป็น hop แนวเหมือนแบบกลิ่นต้นไม้ใบหญ้านะครับหอมๆอย่างนั้นนะครับ นะครับประมาณนั้นเนี่ยถ้าสังเกตเนี่ยพอสีขึ้นมาเต็มแก้วเนี่ยครับเหมือนจะใสนะครับแต่ว่าไม่ใสนะครับเกือบเกือบ นะครับผมเกือบเกือบจะใสแต่ก็ดูดีนะครับดูน่าดื่มดีแล้วก็ฟองเยอะนะครับคิดว่าตัวนี้จะออกซ่าๆชิมเลยดีกว่า โอเคนะครับตัวนี้ body light ครับ อันดับแรกเลยคือ body light light เลยนะครับ เต็ม 10 เนี่ย body ตัวนี้เอาไป 2-3 เลยนะครับ light light นะครับผมแล้วก็ความซ่านะครับความซ่าเยอะนะครับ carbonation เยอะความซ่าเยอะนะครับเพราะว่า bubble เขายังลอยอยู่ตลอดนะครับแล้วก็ กลิ่น นะครับกลิ่น Malt ชัดเจนมากๆนะครับดื่มเข้าไปเนี่ยจะได้กลิ่น Malt หอมๆขึ้นมาเลยนะครับแล้วก็อย่างที่บอกนะครับความซ่า Malt นะครับขมเหมือนกันนะครับตามสไตล์ก็คือขมไม่ค่อยมานะครับ ขมจะมาต้นๆนิดเดียวแต่นิดเดียวจริงๆนะครับสำคัญเลยตัวนี้คือ กินเรื่อยๆครับกินเรื่อยๆแบบกินทั้งวันกินดูบอลเงี้ยตามสไตล์คนเยอรมันนะครับคนเยอรมันก็จะกินดูบอลนะครับอากาศเขาเย็นๆก็กินได้ทั้งวันครับตัวนี้ก็ผมว่าถ้าเราอยู่เยอรมันก็คงกินแทนน้ำได้ นะครับผม body light มากนะครับก็สำหรับตัวนี้ครับใครที่อยากจะ ถ้าให้ผมนึกตอนนี้นะครับไปนั่งริมทะเลนะครับบ้านเรานะครับแล้วก็แช่เย็นๆไป นะครับก็เอาไปจิบ เอาไปเทไปดื่มกันริมทะเลนะครับก็น่าจะดีหรือว่าใครที่แต่ตอนนี้คงอีกนานนะครับคงรอหนาวๆเชียงใหม่ปีหน้าอะไรเงี้ยคงดีนะครับแต่ถ้าถามว่าถ้าจะเอากินจริงจังสไตล์คนไทยบ้านเรานะครับคงอ่อนไปนิดนึงนะครับแล้ว body ก็คงจะ light ไปนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆอยากลองนะครับสำหรับเบียร์ body light ๆนะครับซึ่งมีกลิ่นหอมตัวนี้จุดเด่นอยู่ที่กลิ่นหอมนะครับก็สำหรับตัวนี้ครับ Kaiserdom นะครับ Kaiserdom นะครับตัวนี้นะครับเป็น Pilsner นะครับผม สรุปอีกทีนะครับ body light นะครับกลิ่นหอม มีหวานมาท้ายๆนะครับเป็นหอมหวานนะครับแล้วก็ไม่ค่อยขม นะครับดื่มได้เรื่อยๆสบายๆนะครับสำหรับตัวนี้ครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะอยู่แถวๆยุโรปนั่นแหละครับไม่ไปไหนนะครับผมแต่เดี๋ยวผมจัดการตัวนี้หมดก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวเจอกันอีกตัวหนึ่งครับสำหรับเบียร์ ในโซนยุโรปนะครับแต่เป็นตัวอะไรเดี๋ยวติดตามชมกันครับผมบ๊ายบายครับ
1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3, 1, 1, 1, 2, 3.
Okay, party people in the house. Okay, in the house. Okay.